กระเทย กระเทยปาดยาง
ก็เลยนั่งยาง เฮ้ย ถ้าสะบัดบ๊อบได้ไหมล่ะเนาะ คือพอได้ไปเนาะ การถึงโต คือพอได้ไหม สะบัดผมก็ดู
เอาสร้างปีกระเบียงเดียวอีกที่แม่ก็เป็นอย่างนี้ ถ้านางยางก็ดูยมยางก็ก้อนนี้เพิ่ง เร็วๆ
คุณนายผู้บอกกันยมยาง
เอาตัวเขาจังสิสนใจเนาะ
ซุ่มเบิ่งมาถึงขึ้นละ
เออนางยาง
ไปด้วย ยินบ่เพิ่นว่า ยายเปิ้น เบิ่งหน้ามันเห็นท่าเบิ่งหน้าเดียวเจ้า
ในยูทูบหลาย เขาปิ้นอยู่ที่ปิ้น
เอามันคือนั่นแล้วแท้
เอาแม่ยิ่ง
โอ้ แม่ยิ่งปาดยาง
มันคือผู้ชาย
โอเค โอ้ เป็นแม่ยิ่งแล้วเถาะ
ผู้ชายมันเดาเอาเดาเอาดิ
ผู้หญิงมันเห็นหยังกันนะ
บัดเพิ่นไปเดาบักอันนั้น
มีดมันบ่เข้าติยาย
เออ เพิ่งแน่นอน ก็คืออันนั้นมันใหม่ เอาละแม่เอ้ย ถ่าย
เอาเนี่ย